Cleansing Balm แบรนด์ วาย โอ ยู ทำความสะอาดสิ่งสกปรกและเมคอัพกันน้ำได้อย่างสะอาดหมดจด แล้วเขาใช้ง่ายมากเลยนะทุกคนแค่ถูถูถูแบบเนี้ยเครื่องสำอางก็หลุดออกแบบง่ายมาก ถูบริเวณรอบดวงตาได้ไม่แสบตาเลย พวกมาสคาร่าหรืออายไลเนอร์กันน้ำตัวเนี้ยเอาอยู่จ้าหลังทำความสะอาดเครื่องสำอางเสร็จแล้ว
เลย หลัง
ผิวหน้าจะมีความชุ่มชื้นไม่แห้งตึง
มอยเจอไรเซอร์ต้องทาปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล จะทาเยอะหรือทาน้อยก็ได้เอาที่เราสะดวกเลยค่ะ
ผล
บางคนชอบทาเยอะๆฉ่ำๆพอรู้สึกว่าทาแล้วมันมีความชุ่มชื้นมากขึ้นกว่าเดิม บางคนชอบความบางเบาสบายผิวก็ทาให้พอดีกับผิวหน้า แต่อย่าทาน้อยเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ทั่ว จะทาเยอะหรือทาน้อยมอยเจอไรเซอร์ก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีเหมือนกัน มอยเจอไรเซอร์ที่เนื้อบางเบาไม่อุดตันและไม่ทำให้เป็นสิว แนะนำของศรีจันทร์ตัวนี้เลยนะทุกคน
พี่คะ สีทาเล็บมีกระดาษให้ป้ายรองไหมคะ
น้องคะ ถ้าน้องเปิดลองสีทาเล็บคนที่หนึ่ง แล้วมีคนที่สองที่สามที่สี่มาลองตาม น้องคิดว่ามันจะแห้งไหม แล้วถ้าน้องเป็นคนที่ห้า น้องจะกล้าซื้อต่อไหม
คิดตังค่ะ
อ๋อค่ะหกสิบบาทค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อค่ะ ทอนสี่สิบบาทค่ะ
เอ้าสี่สิบบาทได้ยังไงอ่ะ
ซื้อหกสิบก็ทอนสี่สิบก็ถูกแล้วเนี่ยค่ะ
ฉันจ่ายแบงค์พัน
ลูกค้าจ่ายแบงค์ร้อยนะคะ
ฉันจ่ายแบงค์พันเองกับมือนะ
หืม
แม่ค้าจะโกงฉันเหรอ
เดี๋ยวขอเปิดกล้องดูสักครู่นะคะเพราะว่าพี่มั่นใจว่ามันเป็นแบงค์ร้อยค่ะ
เปิดกล้องเมื่อไหร่จะได้ ฉันขึ้นรถโดยสารมานะ บ้านฉันอยู่ตั้งไกล
แป๊บเดียวค่ะลูกค้า
ถ้าฉันไม่ทันรถเธอจะไปส่งฉันไหมเนี่ย ที่เหลือก็เป็นตังจ่ายค่ารถด้วยนะเนี่ย
ลูกค้าจ่ายใบพันแน่นะคะ
แน่สิ
งั้นพี่คงตาลายไปเอง
ก็นั่นแหละก็เห็นก้มเล่นแต่โทรศัพท์จะไม่ตาลายได้ยังไง
แบรนด์ Bliss True Beauty Inside Cushion คุชชั่นเกาหลีสูตร matte เน้นงานผิว ปกปิดเรียบเนียน จากเทคโนโลยี Miracle Bloom ผสานสารสกัดจากดอกไม้เกาหลี ห้า ชนิด ช่วยปกปิดพร้อมบำรุงผิวให้เนียนสวย คุมมันกันน้ำกันเหงื่อ แถมยังมี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะ สีคุชชั่นมีให้เลือก หก โทนสี ผิวขาวเหลืองผิวเข้มผิวสองสีก็สามารถใช้ได้ และที่สำคัญคือน้องติดทนมาก จะโดนน้ำโดนฝนแค่ไหน น้องก็เอาอยู่
ไอเทมเด็ดที่เหมาะกับสงกรานต์ cushion กันน้ำกันเหงื่อ และยังมีส่วนผสมของกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกอีกด้วย เนื้อ cushion ปกปิดดีมาก ปรับผิวให้เรียบเนียนดูสว่างขึ้น ช่วยควบคุมความมันไม่ให้ผิวหน้ามันระหว่างวันด้วยนะ เป็น cushion ที่ดีและตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วกลัวเมคอัพเยิ้มต้องลอง cushion ตัวนี้เลย cushion ซี เอช วาย ของเขาดีจริงนะต้องลอง cushion ตัวใหม่ของนามิเหมาะกับสาวๆที่ชอบผิวฉ่ำวาวสไตล์เกาหลี cushion ทรงหยดน้ำเกลี่ยง่าย กระจายเนื้อ cushion แนบสนิทผิว เป็นสูตรอ่อนโยนและใช้ได้กับทุกเฉดสีผิว เนื้อ cushion บางเบาเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ ทาแล้วผิวฉ่ำวาวเล่นแสงดีมาก ผิวดูมีมิติมีความ glow แบบเกาหลีเกาใจสุดๆ แถมยังกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ ตลับละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต้องลอง
ตายแล้วสายแล้วสายแล้วสายแล้ว จะทันไหมเนี่ย โอ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้ว
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สายไม่พอ สภาพนี่ดูไม่ได้เลยนะ หน้าที่ของพนักงานแนะนำสินค้าต้องทำคนอื่นให้สวย แต่ตัวเธออะยังดูไม่ได้เลย ดูอย่างนิวสิเขามาทำงานตรงเวลาทุกวัน ทั้งผมสวยหน้าเป๊ะ เธออะหัดทำให้ได้อย่างเขาบ้างสิ
ค่ะค่ะเจ๊ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังหนูจะปรับปรุงค่ะ ใหญ่นี่มีเวทมนต์หรือเปล่า ทำไมผมไม่เคยชี้ฟูเลยสักวัน บ้านก็อยู่ไกลกว่า แต่ว่ามาทำงานเช้ากว่าเราทุกวันเลย นิวทำไมผมเธอสวยจัง บอกเคล็ดลับฉันมาได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวฉันมาแป๊บหนึ่งนะ มะเหมียว อ่ะ นี่ ตัวช่วยผมสวยของฉัน เธอเอาไปใช้ตอนนี้เลยอะ
ไม่ได้ ถ้าเจเดินมาเห็นฉันกำลังหนีบผมอยู่ฉันโดนดุหูชาแน่
เจไม่รู้หรอก เพราะว่าเนี่ยเป็นหวีไฟฟ้ายูเลอร์แบบไร้สาย
ถ้าเจมาถามบอกว่าฉันไปเข้าห้องน้ำนะ
หวีไฟฟ้ายูเลอร์แบบไร้สาย เครื่องนี้มีเทคโนโลยีไอออน ถนอมเส้นผม ลดไฟฟ้าสถิต ตัวเครื่องร้อนเร็วภายใน ยี่สิบ วินาที ใช้แล้วผมตรงสวยเงางาม เป็นแบบไร้สาย แค่ชาร์จแบตไว้พกไปใช้ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเสียบปลั๊กให้ยุ่งยาก
หุยร้อนเร็วจริง เรียบลื่นมาก จับถนัดมือดีไซน์ก็สวย แถมยังสีชมพูถูกใจสุดๆ
เนี่ยค่ะอยากได้สีผมประมาณเนี้ย
สีนี้เลยค่ะ เหมาะกับลูกค้าย้อมออกมาจะทำให้หน้าสว่าง
น้องใช้อะไรทำไมผมสวยจังเลยคะ
อุ๊ย มีเคล็ดลับค่ะ
เจ๊คะ มะเหมี่ยวไปทำอะไรมา ทำไมผมดูสวยขึ้น
อืม นั่นสิ เมื่อเช้ายังหัวฟูอยู่เลย
มะเหมี่ยวอยู่ไหนนะ ไหนบอกว่ามาถึงแล้ว
อ้าวชมพู่ฉันอยู่นี่
อ้าวนี่เธอเองเหรอ เมื่อกี้ฉันก็เห็นแค่ผมไม่คิดว่าจะเป็นเธอ โอ้โห ผมเธอสวยเงามาก เธอออกจากแก๊งผมฟูไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ผมเธอสวยมากฉันจำไม่ได้เลยอะ เธอแอบไปใช้ทรีทเมนต์อะไรมาบอกมาเลยนะ
เฮ้ย ผมสวยจัง อืม ขอโทษนะครับ
อุ๊ย
ผมคนสวยจนผมใจผมละลาย ถ้าผมขอไลน์จะรังเกียจผมไหมครับ
ให้เลยให้เลยแกโหลขนาดนี้
ได้ค่ะ
ไปก่อนนะครับ
ว้ายมะเหมี่ยวผมเธอสวยจนมีหนุ่มมาจีบเลยอะจะใช้อะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เลยเคล็ดลับผมสวยของฉัน
นี่มันหวีไฟฟ้าที่ฉันเพิ่งกดสั่งไปเลยนี่ ของจริงสวยมาก งานดีสุดๆเลย ฉันขอเข้าแก๊งผมสวยกับเธอด้วยคนนะมะเมียว
ได้สิ
แม่ หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย เมื่อไหร่แม่จะซักผ้า
โอ๊ยแม่ยุ่งอยู่เห็นไหมเนี่ยเพิ่งเปิดร้านเสร็จลูกค้าก็กำลังเข้าไปไปใส่ชุดเดิมไปก่อน
แม่ค้าคะแนะนำลิปให้หน่อยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ จะเป็นตัวนี้ไหมคะติดทนนาน
แม่หนูหิวข้าวจะเที่ยงแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้เห็นไหมว่าแม่ยุ่งอยู่ถ้าว่างเดี๋ยวจะไปสั่งแก๊ปให้อดเอาไปก่อนไป
แม่จ๋าหยุดยาวสี่วันหนูอยากไปเที่ยวเพื่อนหนูไปเที่ยวกันทุกคนเลยนะแม่นะ
เห็นไหมเนี่ยว่าแม่ทำงานเนี่ยจะเอาเวลาไหนพาไปเที่ยว
ปิดร้านไปสักวันสองวันก็ได้ หนูยังไม่เคยเห็นแม่ปิดร้านเลยนะแม่จ๋านะนะนะ
โอ้ยรักษาปิดร้านก็ขาดรายได้สิเห็นไหมนี่ไม่หาเงินอยู่
ก็หนูเบื่อ
เบื่อก็เอาโทรศัพท์ไปเล่นไปแม่จะทำงานอย่ามากวน
ยี่สิบห้าบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าให้มายี่สิบห้าพอดีนะคะ ไม่มีทอน
ใส่ถุงให้ด้วยค่ะ
เออมันอันเล็กนิดเดียวเองอะค่ะ ลูกค้าเอาใส่กระเป๋าได้ไหมคะ
ฉันมาซื้อของฉันอยากใส่ถุงมันก็สิทธิ์ของฉัน
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ไม่มีถุงใหญ่กว่านี้อีกหรอ
ถุงใหญ่มีค่ะ แต่ว่าลิฟต์มันอันเล็กนิดเดียวเองนะคะ
ฉันจะใส่ถุงใหญ่ถุงเล็กมันก็สิทธิ์ของฉันเพราะว่าฉันเป็นลูกค้า
ถ้าจะใส่ถุงใหญ่อะขอบวกเพิ่มห้าบาทนะคะ
งกจังเลยฉันเป็นลูกค้ามาซื้อของเธอนะถุงแค่นี้ก็ต้องเก็บตังค์เหรอ
แต่ถุงเราก็ซื้อมานะคะ ไม่ได้มีใครแจกให้ฟรี
ฉันจะจำไว้ว่าร้านนี้งกแม้กระทั่งถุง
ใครกันแน่งก อ่ะ ถุง
ลูกค้าคะใส่ตะกร้าได้นะคะ ตะกร้าอยู่ด้านนู้นค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะว่าจะซื้อแค่อย่างเดียว
ลูกค้าเอาใส่ตะกร้าไหมคะ
ไม่ค่ะจะพอแล้วค่ะ อยู่นี่มีผงซักผ้าด้วยเหรอ
ลูกค้าคะตะกร้าไหมคะ
ไม่ค่ะจะไปคิดเงินแล้วดูสีทาเล็บแป๊บนึงลืมแชมพู
ค่ะ
ว่าจะมาซื้อแค่อย่างเดียวแต่ได้หลายอย่างเลยค่ะ
หลายคนก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ พี่คะหยิบแชมพูตัวนี้ให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
ขอบคุณนะคะ
พี่คะหยิบครีมนวดให้หรือเปล่าเนี่ยสระไปทำไมไม่เป็นฟอง
ไหนคะ อุ๊ยจริงด้วยหยิบผิดจริงด้วย
งั้นขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
เปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าลูกค้าแกะใช้แล้ว
ก็พี่เป็นคนหยิบให้หนูผิดเองนะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะลูกค้าซื้อแชมพูเพิ่มไหมคะเพราะว่ามันต้องใช้แชมพูครีมนวดคู่กันอยู่แล้ว
เป็นความผิดคุณทำไมฉันซื้อเพิ่มเปลี่ยนขวดใหม่ให้ฉันแม่ก็คืนเงินฉันมา
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะแชมพู
ก็แค่นี้
ใช้แค่ครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง
จะซื้อทำไมอยู่บ้านมีเยอะแยะเลย
อยู่บ้านมันสีชมพูเราอยากได้สีแดง
สีอะไรก็ใส่ไปเถอะ
ฉันอยากได้ที่ทาตาซื้อได้ไหมเนี่ย
ทุกวันก็แต่งหน้าเป็นยิ้วอยู่แล้ว
นี่เธอว่าฉันเป็นงิ้วเหรอ
ใช่ไม่ต้องซื้อเปลียงเงิน
คิดเงินค่ะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะ
แพงจังเลยเธอซื้ออะไรเนี่ย
คอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์คืออะไร
มันคือที่ปกปิดสิวหน้าเรามีสิวเนี่ย
ไม่จำเป็นเลยเอาไปเก็บ
ฉันอยากซื้ออะไรก็ไม่ได้หรอ นอกจากผงซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย
เราเปลียงเงินเราเป็นคนหาเงินเราเหนื่อยนะวันๆมีแต่ซื้อเครื่องสำอางช่วยกันประหยัดหน่อยดิ
เราอยู่กับเธอมาแทบจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยจะซื้ออะไรก็บ่นบ่นบ่น
เธอต้องเชื่อฟังเพราะฉันเป็นคนหาเงิน
นิวดูคลิปนี้สิ น้องเขามาคอมเมนต์อยากให้เราทำคลิปละครสั้นเหมือนเดิมอ่ะ
ป่านนี้แล้วจะยังมีคนอยากดูคลิปเราอยู่เหรอหืมมะเหมี่ยว
เออเราก็ไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้วเนาะแม่
นั่นน่ะสิมันจะมีคนดูเราอยู่เหรอ
งั้นถ้ามีคนกดใจคลิปนี้ถึงสิบดวง
สาวสิบดวงมันน้อยไป เอาเป็นร้อยดวงไปเลย
ร้อยดวงเลยเนาะโอเคถ้ามีคนกดใจคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยดวงนะคะพวกเราจะกลับมาทำคลิปละครสั้นกันอีกดีไหมทุกคน
โอเค
รีบกดให้ถึงร้อยดวงกันเลยนะทุกคน
แม่ค้าหยิบครีมให้ฉันผิดฉันจะเอาบูชชี่ไม่ใช่เพียว
อ่ะหยิบครีมผิดแค่นี้ทำไมต้องตะโกนด้วยคะ
ก็เธอเป็นคนหยิบให้ฉันผิดฉันควรจะโมโหไหมล่ะ
หยิบผิดฉันก็เปลี่ยนให้ใหม่ได้แต่เธอมาตะคอกใส่ฉันแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยนะเธอรู้ไหมว่าเธอกำลังตะคอกใส่ใครฉันคือเจ๊คือเจ้าของร้านนี้
ฉันเอาเงินมาซื้อของเธอไม่มีสิทธิ์ตะคอกตรงไหน
แต่ฉันคือเจ๊ฉันมีลูกน้องตั้งหลายคนและลูกน้องฉันก็เคารพฉันหมดเธอเป็นแค่ลูกค้าควรให้เกียรติฉันบ้างนะ
แล้วยังไงเธอไม่ใช่เจ้านายฉันสักหน่อย
ถ้าอยากเปลี่ยนก็ขอโทษฉันก่อนที่บังอาจมาตะคอกใส่ฉันที่เป็นเจ๊
ฉันไม่ขอโทษเธอเป็นเจ๊ใครฉันไม่รู้แต่ไม่ใช่เจ๊ฉัน
ฉันไม่เปลี่ยนให้ออกไปจากร้านฉันร้านฉันไม่ต้อนรับคนไม่มีมารยาท
เจ๊เจ๊ผู้สูงศักดิ์เชิญขายคนมีมารยาทไปเถอะ
เป็นแค่ลูกค้ามาตะโกนใส่เจ๊อย่างฉัน
น้องตัวนี้มันช่วยลดพุงไหมคะ
ตัวนี้ช่วยลดบวมกับลดโซเดียมค่ะลูกค้า
แล้วตัวไหนมันช่วยลดพุงเหรอคะ
งั้นแนะนำเป็นเจลลี่ไฟเบอร์เลยค่ะ ตัวนี้ช่วยขับถ่ายแล้วก็สบายท้องด้วยค่ะลูกค้า
แล้วมันราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ หนึ่งกล่องมีห้าซอง
งั้นพี่เอากล่องนี้แหละ แต่ว่าแกะออกจากกล่องให้พี่ได้ไหม พอดีว่าแฟนพี่จะบ่นเขาไม่ชอบให้พี่ซื้อของแพง
อ๋อได้ค่ะลูกค้า แป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณมากนะคะน้อง เดี๋ยวพี่ขอเก็บแป๊บนึง